Merry Christmas Cycle ค่ะ สิ้นสุดตลาดหมีเตรียมรับ Bitcoin พุ่งทะยานค่ะ และปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็ถือเป็นอีกปีหนึ่งที่มีแต่ความวุ่นวายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Luna เอยทั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ เอยค่ะ ส่งผลให้ราคา Bitcoin มันปรับตัวร่วงลงสมกับที่เป็นตลาดหมีจริงๆค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นช่วงที่ราคาต่ำสุดของ Bitcoin ก่อนที่จะทะยานขึ้นทำ New High ใหม่อีกครั้งก็ได้ เพราะว่าล่าสุดค่ะ นักวิเคราะห์ชื่อดังจาก TradingView นะคะ คุณ Vince Prince ค่ะ ก็ได้ชี้ให้เห็นว่ากราฟราคา Bitcoin มันทำรูปแบบตาม Merry Christmas Cycle อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็เป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นในช่วงคริสต์มาส สาม ครั้งล่าสุดอีกด้วยค่ะ โดยการวิเคราะห์ของคุณ Prince ค่ะ เขาได้ระบุว่าลักษณะของ cycle ดังกล่าวนะคะ มักจะทำราคาต่ำสุดใหม่เพื่อยุติตลาดหมี และเริ่มต้น Merry Christmas Cycle ครั้งใหม่ และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ก็คือว่าที่ผ่านมานะคะ มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งก็หมายความว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิด cycle แบบเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะและถ้าหากว่าวงจรนี้ยังคงอยู่นะคะ ราคา Bitcoin ค่ะ ก็มีแนวโน้มจะพุ่งขึ้นถึง หนึ่งล้านแปดแสน ดอลลาร์ ภายในคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบหก นับว่าพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ของอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้นะคะ